ใครเลี้ยงแมวนี่คือ สี่ โรคร้ายที่อาจจะพรากน้องแมวไปจากคุณได้ค่ะ ทาสแมวมือเก่ามือใหม่กด save คลิปนี้ไว้เลย รอฟังจนจบคลิปว่าใครรู้จักกี่โรคบ้างใน สี่ โรคนี้นะคะ โรคแรกไข้หัดแมวหรือว่า เอฟ พี วี ค่ะ เอฟ พี วี ตัวนี้ย่อมาจาก Feline Panleukopenia Virus เป็นคนละตัวกับน้องหมาแต่ก่อให้เกิดโรคลำไส้อักเสบเหมือนกันค่ะ โรคนี้จะทำให้น้องแมวมีอาการท้องเสียอาเจียน ในแมวเด็กที่ยังไม่ได้ทำวัคซีนเนี่ยรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ ส่วนแมวโตที่ไม่เคยทำวัคซีนเนี่ยก็มีโอกาสเสียชีวิตได้สูงเหมือนกัน ถือว่ารุนแรงแล้วก็ทำให้น้องแมวเสียชีวิตได้เร็วมากๆค่ะ โรคที่สองก็คือหวัดแมวค่ะ เป็นโรคที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในทางเดินหายใจส่วนต้น น้องแมวจะมีอาการไอจามมีน้ำมูก ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกใส น้ำมูกเขียว น้ำมูกขุ่นได้หมดเลยค่ะ แล้วโรคนี้ยังสามารถลามไปจนเป็นตาอักเสบปากเจ็บได้ด้วย ใครปล่อยไว้นานไม่รีบรักษามีโอกาสที่จะเป็นปอดอักเสบเรื้อรังเลยค่ะ โรคที่สามคือ เอฟ ไอ พี เป็นโรคที่ทาสแมวกลัวกันมากๆ เพราะเวลาติดเชื้อเนี่ยติดแค่เชื้อโคโรนาแต่ไปกลายพันธุ์เป็น เอฟ ไอ พี ค่ะ ถ้าเกิดโรค เอฟ ไอ พี แบบเปียกก็จะทำให้น้องแมวเขามีน้ำในช่องท้อง ทำให้หายใจลำบากหายใจไม่ได้บางตัวก็มีภาวะเลือดจางจนเสียชีวิตได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครเป็น เอฟ ไอ พี แบบแห้งแบบนี้ก็จะสังเกตยากหน่อยค่ะ กว่าจะเห็นอีกทีก็เกิดอาการทางระบบประสาทชักแล้วก็เสียชีวิตได้เหมือนกันค่ะ โรคที่สี่โรคสุดท้ายคือลิวคีเมียค่ะ โรคนี้ทำให้ภูมิคุ้มกันของน้องแมวแย่ลงแถมยังกลายเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้อีกด้วย ในรายที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่ช่องอกเนี่ยก้อนก็จะไปเบียดปอดแถมมีน้ำในช่องอกทำให้น้องแมวหายใจไม่ได้เสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วค่ะ แต่ถ้าไปเป็นที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณอื่นอย่างในช่องท้องกว่าจะตรวจเจออาการก็แย่แล้ว ก็ทำให้น้องแมวเขาเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันค่ะ ใครที่เป็นทาสแมวกำลังเลี้ยงแมวอยู่ที่หมอพูดมาสี่โรคนี้มีใครรู้จักกี่โรคกันบ้างคะ คอมเมนต์กันไว้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเกี่ยวกับน้องแมวแบบนี้อย่าลืมติดตามช่องหมอซีนเอาไว้ด้วยนะคะ